โรคข้อเข่าเสื่อมหรือข้อเข่าอักเสบและเสื่อมนะครับซึ่งพบได้มากในผู้ป่วยที่มีอายุนะครับเข้าสู่วัยกลางคนหรือ 45 ปีขึ้นไป ใช้งานเข่ามานานนะครับเดินขึ้นลงบันไดบ่อยๆ หรือว่ายกของหนักคนกลุ่มนี้ก็จะเริ่มมีอาการปวดเข่าขัดที่บริเวณข้อเข่าทำการเอ็กซเรย์ก็จะเห็นว่าข้อเข่าเนี่ยเริ่มมีหินปูนนะครับช่องส่วนของที่เป็นรอยต่อระหว่างกระดูกบนกระดูกล่างของเข่าเนี่ยตรงนี้จะเริ่มแคบลง สามารถวินิจฉัยได้โดยอาการตรวจร่างกายนะครับก็จะมีอาการบวมปวดเจ็บบริเวณเข่างอเหยียดแล้วมีการขัดหรือเหยียดได้ไม่สุดนะครับร่วมกับการใช้ X-ray นะครับ X-ray ก็สามารถบอกระดับการเสื่อมของเข่าได้ อีกอันหนึ่งที่ปัจจุบันเรานิยมใช้มากขึ้นก็คือการใช้อัลตราซาวด์นะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถเห็นรายละเอียดของเข่าได้ และบอกได้ว่าเข่าเสื่อมมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าเข่าเสื่อมระยะแรกๆ ก็อาจจะให้ทานยาลดอาการนะครับยาเสริมข้อเข่า แล้วก็ให้ทำกายภาพบำบัดฝึกกล้ามเนื้อเข่านะครับแต่ถ้าไม่ดีขึ้นหรือว่าเราดูแล้วในเอ็กซเรย์หรือในอัลตราซาวด์เนี่ยเข่าเริ่มเสื่อมระยะปานกลางแล้วต้องนึกถึงเรื่องการรักษาด้วยการใช้พลาสมาหรือเกล็ดเลือดเข้มข้นมาช่วยกระตุ้นการซ่อมแซมผิวข้อบริเวณกระดูกอ่อนนะครับให้กระดูกอ่อนมีการฟื้นตัว ให้มีการอักเสบภายในข้อเข่ามีการซ่อมแซมนะครับหลังจากนั้นผู้ป่วยก็อาจจะมีอาการปวดเข่าลดลงหลังจากที่ได้รับการรักษาด้วยพลาสมาหรือเกล็ดเลือดเข้มข้นเพราะว่าเป็นการช่วยในการเยียวยาการฟื้นฟูบริเวณกระดูกอ่อนและสิ่งแวดล้อมต่างๆในข้อเข่านะครับนั่นก็คือข้อบ่งชี้หนึ่งที่เราสามารถรักษาได้คือภาวะข้อเข่าอักเสบเสื่อมนะครับด้วยการรักษาด้วยพลาสมาหรือเกล็ดเลือดเข้มข้นอย่างที่บอก